ตุมเหนามะ ชื่ออันว่าเธอทั้งหลาย ปปจิตวาปิแม้บวชแล้วสันติเกในสำนักพุทธะของพระพุทธเจ้ามาทิสัสสะผู้เช่นกับด้วยเรามยิครั้นเมื่อเรากโรนเตกระทำอยู่สามัคคิงซึ่งความสามัคคีนกริฏฐะไม่กระทำแล้ววจนังซึ่งคำมะมะของเราโปราณกะบัณฑิตาปิแม้อันว่าบัณฑิตมีในก่อนทั้งหลายสุตวาฟังแล้วโอวาทังซึ่งโอวาทมาตาปิตูนังของมารดาและบิดาทั้งหลายวัชชัปปตานังพูดถึงแล้วซึ่งความเป็นผู้อันบุคคลพึงฆ่าเตสุมาตาปิตูสุครั้นเพื่อมารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นพรหมทัตเตนะอันพระราชาพระนามว่าพรหมทัตโวโรปิยะมาเนสุปิแม้ปลงลงอยู่ชีวิตาจากชีวิตอนาติกมิตวาไม่ก้าวล่วงแล้วตังโอวาทังซึ่งโอวาทนั้นการยิงสุยังบุคคลให้กระทำแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชารัตเถสุในแว่นแคว้นทั้งหลายทวีสุสองปัจฉาในภายหลังอิติดังนี้ นี่คือวัตวาที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับกเทตวาตรัสแล้วทีคาวุกุมาระชาตกังซึ่งทีคาวุกุมารชาดกปุณะเอวะอีกนั่นเทียว วัตวาตรัสแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายทีคาวุกุมาโรอันว่ากุมารชื่อว่าทีคาวุ มาตาปิตูสุครั้นเมื่อมารดาและบิดาทั้งหลายพรหมทัตเตนะอันพระเจ้าพรหมทัต โวโรปิยะมาเนสุปิแม้ปลงลงอยู่ชีวิตาจากชีวิตเอวังอย่างนี้ อานะติกมิตวาไม่ก้าวล่วงแล้วโอวาทังซึ่งโอวาทเตสังมาตาปิตูนังของมารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้น และพิตวาได้แล้วทีตรังซึ่งธิดาพรหมทัตตสะของพระราชาพระนามว่าพรหมทัตกาเรติยังบุคคลให้กระทำแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชากาสิโกศลรัตเถสุในแว่นแคว้นชื่อว่ากาสีและแคว้นชื่อว่าโกศลทั้งหลายทวีสุสองปัจฉาในภายหลังปณะก็ภาริยังอันว่ากรรมมันหนักตุมเหหิอันเธอทั้งหลายอะกโรนเตหิผู้ไม่กระทำอยู่วจนังซึ่งคำมะมะของเรา กะตังกระทำแล้วอิติดังนี้คือวัตวานะครับอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าจะก็ปเรชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นณวิชานันติย่อมไม่รู้แจ้งว่าตรงมยะเมธานี่เป็นเลขในนะครับมะยังอันว่าเราทั้งหลายยะมามะเส ย่อมย่อยยับสิเอถะสังฆมัชเชในท่ามกลางแห่งสงฆ์นี้อิติดังนี้ตรงนี้มีอิตินะครับจะส่วนว่าเยบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่าใดตัทธะสังฆมัชเชในท่ามกลางแห่งสงฆ์นั้นวิชานันติย่อมรู้แจ้งเมทคาอันว่าความหมายมั่นทั้งหลายสัมมันติย่อมระงับตะโตสัมปัตติตะโตเพราะการปฏิบัตินั้นเตสังบัณฑิตานังแห่งบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าบัณณนะการกาอันว่าชนทั้งหลายผู้ทำซึ่งการแตกแยกทเปตวาเว้นบัณฑิเตซึ่งบัณฑิตทั้งหลายบัณฑิเตคือว่าอันเย เหล่าอื่นตะโตบัณฑิตะโตจากบัณฑิตนั้นปเรนามะชื่อว่าเหล่าอื่นเตปเรชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นเหล่านั้นกโรนตากระทำอยู่โกลาหลังซึ่งความโกลาหลสังฆมัจเจในท่ามกลางแห่งสงฆ์ตัทธะนั้นณวิชานันติชื่อว่าย่อมไม่รู้แจ้ง อิติว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายยะมามะเส ย่อมย่อยยับสิยะมามะเสคือว่าอุปรมามะย่อมป่นปี้อุปรมามะคือว่านัสสามะย่อมเสียหายนัสสามะคือว่าคัจฉามะย่อมไปมัจจุสันติกังสู่สำนักของมฤตยูคัจฉามะย่อมไปสมีปังสู่ที่ใกล้สมีปังคือว่ามัจจุสันติกังสู่สำนักของมฤตยูสสตังเนืองเนือง อิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าปเรอิติดังนี้เป็นต้นอัตโถขึ้นมานะครับอัตโถอันว่าอาจว่าบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเยเหล่าใดตัทธะสังฆมัชเชในท่ามกลางแห่งสงฆ์นั้น วิชานันติย่อมรู้แจ้งว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายคัจฉามะย่อมไปมัจจุสมีปังสู่ที่ใกล้แห่งมฤตยูอิติดังนี้อิติดังนี้คาถาพาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเยจะตัทธะวิชานันติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าเตบัณฑิตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นชานันตารู้อยู่เอวังหิอย่างนี้แลโยนิโสมนสิการังยังโยนิโสมนสิการอุปาทิตวาให้เกิดขึ้นแล้วปฏิปัชชันติ
ย่อมปฏิบัติวูปสมายะเพื่อความเข้าไปสงบวิเศษกะละหานังเมทคานังแห่งความหมายมั่นทั้งหลายเมทคานังคือว่ากะละหานังแห่งการทะเลาะทั้งหลายอัฏฐะเลขในนะครับ อัฏฐภาเวสันเตครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่เตเมทคาอันว่าความหมายมั่นทั้งหลายเหล่านั้นสัมมันติชื่อว่าย่อมสงบตายะปฏิปติยาเพราะการปฏิบัตินั้นเตสังบัณฑิตานังแห่งบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นอีติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าตะโตสัมมติเมตคาอิติดังนี้ อะทวาอีกอย่างหนึ่ง อัตโถอันว่าอธิบาย อะอย่างนี้อิติว่าเปิดยาวนะครับตรงนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายมะยาวัตวา โอวะทิยมานาปิแม้อันเรากล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลายมีคำว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายมาอาการิถะอย่าได้กระทำแล้วปันดนัง ซึ่งการแตกแยกอิติอาทินิดังนี้เป็นต้น กล่าวสอนอยู่ ปุเพ ในการก่อน อะมามกาชื่อว่าผู้ไม่เชื่อถืออปติคหะเนนะเพราะการไม่รับโอวาทสะซึ่งโอวาทมะมะของเราปเรนามะชื่อว่าเหล่าอื่นเตปเรชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นเหล่านั้นณวิชานันติย่อมไม่รู้แจ้งว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายขยตวาถือเอาแล้วมิจฉาคาหังถือเอาผิดฉันทาทิวเสนะด้วยอำนาจแห่งอคติมีฉันทะเป็นต้นยะมามะเสย่อมย่อยยับสิยะมามะเสคือว่าวายมามะย่อมพยายามพุทธิยาเพื่อความเจริญบรรณนาทีนัง แห่งการวิวาททั้งหลายมีการแตกแยกเป็นต้น เอถะสังฆมัชเชในท่ามกลางแห่งสงฆ์นี้อิติดังนี้ปณะแต่ว่าอิธานิในการนี้เยบัณฑิตปุริสาอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายเหล่าใดอันตเรในระหว่างตุมหากังแห่งเธอทั้งหลายตัทธะนั้นปัจเจเวคมานาพิจารณาอยู่โยนิโสโดยแยบคายวิชานันติย่อมรู้แจ้งว่าปุเพในการก่อนไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายวายมันตาพยายามอยู่ฉันทาทิวเสนะด้วยอำนาจแห่งอคติมีฉันทะเป็นต้น ปฏิปันนาปฏิบัติแล้วอโยนิโสโดยไม่แยบคายอิติดังนี้อิเมธานิตัดบทเป็นอิเมบทอิธานินะครับอิธานิในการนี้เมทคาอันว่าความหมายมั่นทั้งหลายกาลหะสังขาตาอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าการทะเลาะอิเม เหล่านี้สัมมันติย่อมสงบสันติกาแต่สำนักเตสังบัณฑิตะปุริสานังของบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นตะโตนั้นตะโตเตสังสันติกาคือว่าเตบัณฑิตะปุริเส นิสายะเพราะอาศัยซึ่งบุรุษผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้เอถะปะเทในบทว่าปเรจะดังนี้เป็นต้นบัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบอิติด้วยประการฉนี้คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาสัมปตะภิกขุอันว่าภิกษุผู้ถึงพร้อมแล้วทั้งหลายปฏิตหิงสุตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิพลาติสุในอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แลโกสัมพิกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าโกสัมพีนิธิตังแล้วนี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ห้าในธรรมบทภาคที่หนึ่งก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในเรื่องที่หกต่อไป